โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้มีภารกิจใหญ่ครับทุกคนครับนะรถช่างเหี่ยวตกคลองไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โหตายแล้วกูมาเปิดตัวยังไม่ทันไรก็เกิดอุบัติเหตุไปแล้วนะครับผมไปไปดูเกมกันเดี๋ยวเราไปช่วยกันวันนี้ เออมาดูกันว่าวันนี้จะเอารถอะไรไปนะคนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับไปไปไป แต่ว่ารถลากเป็นคันนี้แน่นอนครับทุกคนครับ ไปกันเลยไปกันเลยโอ้ไม่ได้เอาโกเบไปนะโกเบก็จอดอยู่ในน้ำนั่นแหละหาปลาอยู่นั่นน่ะ นะครับผมเอาคันอื่นไปบ้างคันอื่นไปบ้างละกันเนาะ ไปกันเลย เดี๋ยวคันนี้นะผมไปลากเอา เดี๋ยวไปลากเอาเจ้า ดูสั้นนะผมดูสั้นดูสั้น นะครับผม อ่าไปกันเลยครับผมไปกันเลย ไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหขึ้นเนินแต่ไม่ไหวอ่ะ ไม่ได้มันขึ้นเนินช้าอย่างงี้วะเนี่ยทุกคน เฮ้ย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 เกินไปลูกพี่เกินไปเป้าเกินไปเป้า อืมเกินไปเป้าเกินไปเป้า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  เฮ้ยเร็วเกินไปเป้าเร็วเกินไปเป้าโอเค โอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยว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 เบรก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  อู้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอู้อันตรายอันตราย ครับผม อันตรายจัดเลยอันตรายจัดเลยใจเย็นเย็นตกไปนี่โอ้โห เอาคืนไม่ได้นะเนี่ย ตกไปซวยเลยนะทุกคน ไปเลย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  อ๋อปอนไปกันเลยไปกันเลย อ่าเลี้ยวมาเลี้ยวมา เดี๋ยววันนี้ไปรับที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้รับที่บ้านเลยแล้วก็โอ้โห โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย เฮ้ยขยับได้อยู่ยังขยับได้อยู่โอ้โหนี่มึงโอ้โหโอ้โห รถพิเศษหรือเปล่าครับนี่ฮัลโหล เออเออความอะไรยังขยับได้เฉยเลยอะไรงงนะเนี่ย โทษทีแล้วกันนะผมมันไอนะผมมันคันคอนะผมคันไม้คันมือ ไปเดี๋ยวเรายิงตรงไปเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมมาดูกันมาดูกันว่าวันนี้เราจะ ช่วยรถช่างเอี่ยวได้หรือเปล่านะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูกันนะผมมาดูกันมาดูกัน มาดูกันเลยมาดูกันเลยมาดูกันเลย มาดูกันมาดูกันมาดูกันเลย สวัสดีครับ อ่าช่วงนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลเกี่ยวข้าวนะครับอดใจรอก่อน อ่าสักช่วงประมาณตุลานะครับผมจะเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับผม ตุลาเนี่ยมันนานอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ มันนานอย่างนี้เนี่ยโอ้ ไปเลยครับ ไปกันเลยไปกันเลย อ่าฮะ ปืนสะพานไม้แห่งธรรมชาติ โอ้โหกูตกกูตกกูตกสะพานกูเอา นี่ เป็นไงมีพลังวิเศษ เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับผมนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่มีไม่มี ไม่ได้คว่ำเลยไม่ได้ตกสะพานเลยไม่ได้ไม่ได้แหกโค้งเลย <laughs> เมื่อกี้วิ่งมาเฉยๆวิ่งมาดีๆเลยเมื่อกี้อ่ะเออ ครับผมเรามาทางนี้นะทุกคนนะ เออเพราะว่ารถอยู่บ้านนะครับนะ โอ้ ชนชนเป็นว่าเล่นเลยเหลือเชื่อจริงเลย อันนี้เป็นโรงจอดรถนะครับผมนี่โรงจอดรถ โรงจอดรถเราเองนะครับผม <coughs> นะครับผม มากันเลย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 ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ามาแล้วจ้ามาแล้วครับมาแล้วครับนะสวัสดีครับดูซานครับผมดูซานจอดอยู่นี่นะครับผม นี่ เอียกผม เออขยับมาอีกขยับมาอีก ตอนนี้บ้านเรายังมีกำแพงนะทุกคน <laughs> บ้านเรายังมีกำแพงเลยเดี๋ยวจะเอากำแพงหินมาตั้งไว้อยู่นะครับผม นะครับผมกำแพงข้างมีแต่กำแพงกำแพงข้างกำแพงหลังมีแต่กำแพงหน้าบ้านมึงไม่มีทำไมวะเนี่ยประตูก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีโอ้โห บ้านอะไรของพี่แก่วะเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวขึ้นรถกันเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยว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  เออเห็นดิ เออ ไป คือเสียงอาจจะเบานิดนึงนะว่าเสียงตัวเร่งเครื่องเนาะ เบาจัดเลยอะ เบามากๆเลยอะ เนี่ย เบาชิบหายไปวอดเลย เบาแบบเบามากๆนะครับผม ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ ขออนุญาตขึ้นเทรลเลอร์นิดนึงนะครับผมขออนุญาตไปช่วยรถช่างเอี่ยวนะครับผม หลบหน่อยเจ๊หลบหน่อยมาเดินชิวอะไรตรงนี้นะเจ๊เดี๋ยวก็รถก็เหยียบมาหรอก อี รถจะเหยียบเอาเนี่ย ว้าวค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับผม โอ้ดูดูช่วงล่างเลย ช่วงล่างใหญ่มากครับทุกคนนะเวลาไต่ดูอะ โอ้โห โห โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จะว่าไปเนี่ย โหเยอะจัดเลยว่ะ แต่ก็พอได้อยู่ครับผม มันเป็นเทรลเลอร์ไว้สำหรับในการลากรถ ที่เป็นอ่ารถที่เป็นล้อนะครับผมกับรถ กับรถเกี่ยวนะครับผม เออ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเอาหางขึ้นก่อนแล้วก็ค่อยเอา boom arm ลงนะครับผม อู้ดูอย่างนี้มันใหญ่มากเลยเนาะ ดูดูซานอย่างนี้มันใหญ่มากเลยเนี่ย ว้าว โอ้ดูซัน บูมามันโอ้ยทำไมมันลงแรงอย่างวะเนี่ย โอเค เกียร์ผมนะโอ้โหลงแรงจัดเลยดูสัน ปุ๊บโอเคไป เบิร์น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 ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปช่วยรถช่างเอี่ยวกันนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่า มันจะเป็นยังไงนะว่ามันจะช่วยได้หรือเปล่านะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันนะครับผมมาดูกันเลยมาดูกันเลยฮ่าฮ่า ตามกันเลยติดตามกันเลยมาดูกันมาดูกันแล้วกูจะพูดทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันแล้วผมมาดูกันเลยเอ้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 ยอะไรวะเนี่ย ไปกันเลย เฮ้ยขอยัดแซงนะครับผม นี่ <coughs> ถ้ารถผมแรงแล้วพี่จะแซงใครนะครับผม <laughs> อ่าเป็นคำคมนะครับผม จุดจวดนะครับผมจุดจวดนะครับผม เบรกโอเคเลี้ยวนะครับผม ไปตรงที่ใครได้ดูคลิปก็จะรู้นะว่า รถช่างเหี่ยวไปเทโคลนนะครับผมแล้วมันก็ถลายตกคลองนะครับผมเกือบคว่ำนะทุกคนนะเกือบคว่ำนะแต่ยังไม่คว่ำนะโอ้โหไฟโอ้โห โอ้โห โอ้โหแล้วมันสว่างอย่างนี้เนี่ยมันมีไฟข้างบนด้วยนะทุกคนมันมันมันไม่ได้มีแค่ไฟข้างหน้านะครับ สว่างจัดเลยว่ะ แม่เดี๋ยวนี้รถหากินเราไม่ค่อยได้มาเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ แม่คันนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้วิ่งเลย อ่าก็รอกันไปก่อนรอกันไปก่อน อ่าขอยัดแซงนะผมขอยัดแซงรถกระบะนะครับผม ถ้ารถผมแรงแล้วพี่จะแซงใครนะครับผม ไม่มีคนแซงเด็ก จอดกันเลย พี่หลองเราก็ขับสบายสบายชิวๆเลยนะคนนะ สบายสบายอู้สมัยก่อนเราแบบ นาแปลงนี้แบบเราเราวิ่งจนแบบ แบบทางแบบทางเป็นเงาเลยอ่ะทุกคน สมัยก่อนเนาะแบบ แบบ มาบ่อยจัดอ่ะทุกคนนะมาบ่อยจัดเลยครับเนี่ย ทั้งเกี่ยวข้าวทั้งไถนาทั้งอะไรทั้งสิ้นนะผมโอ้โห ตอนนี้ฤดูกาลเกี่ยวข้าวยังไม่เริ่มนะครับทุกคน นะครับผมยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนู่นครับรถช่างเหี่ยวนู่นครับอยู่นู่นครับ เบรกจุ๋ม ดับเครื่อง ไปขึ้นรถกัน ขึ้นรถกันเลยขึ้นรถกันเลยปึ้ม อ่าปึ๊บ โอเคปิดประตูหน่อย ปิดประตูดิลูกพี่พี่ไม่ปิดประตูแล้วเออ ครับผม ว้าวโอ้โหเสียงอีนี่เบามากเลยเสียงเร่งเครื่อง เสียงเร่งเครื่องเบาจ้าเลยวะ ดูซานมาแล้วครับดูซานมาแล้วครับ <coughs> ความหวังของหมู่บ้านมาแล้วครับ นี่ ว้าวโอ้รถเร็วว่ะรถเร็วจัดเลยว่ะทุกคนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว รถมันเร็วจัดเลยเนาะ มาแล้วครับมาแล้วครับแมคโครมาแล้วครับผมดูสามมาแล้วจ้า มาแล้วครับสวัสดีครับวัยรุ่น แม่ วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลยนะเฮ้อ แล้วผมจะช่วยยังไงเนี่ย เฮ้ยมันกระตุกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้กระตุกรถกระตุกรถตุกรถคันนี้แหละ แต่ก่อนอื่นนะผม ขอหาปลาก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> ขอหาขออนุญาตหาปลานะครับผม เฮ้ยรถรถกระตุกมากเดี๋ยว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  อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้อันนี้กระตุกเกมจริงๆนะทุกคนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำออกก่อน อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ไหวโอ้เดี๋ยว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  คือมันต้องรถมันต้องขยับออกอ่ะทุกคนมันไม่งั้นมันกระตุกนะทุกคนโอ้เชียชิบหายแล้วกูเอาไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกอดตูดขึ้นเลยแล้วกันนะทุกคนนะ โอ้ อุ้ยมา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 เพลงมาเพลงมาเพลงมาผมเดี๋ยวผมกอดตูดขึ้นเลยผมกอดตูดขึ้นเลยอ่าเพลงกูอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเชี่ยเอ้ยเพลงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนผมหาเพลงก่อนมา อ่า มา เพลงมาแล้วนะครับผมนะ มาเดี๋ยวกอดตูดขึ้นกันเลยมา มา มา โอ้โห โอ้โห ทะลุเป็นฝ้าเล่นเลยจ้า โอ้โหตายแล้วครับผม ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย โอ้โห คือถ้าเราไม่ขยับรถอ่ะมันจะกระตุกนะทุกคนอันนี้เราขยับแล้วมันก็ลื่นขึ้นเห็นไหม อ่า ไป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 เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวมันต้องเดินมาทางนี้แล้วฮิตาชิมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย นะผมเพราะว่ามันมันไม่ใช่บุ้งกี่เดี๋ยวไอตัวปั่นอะไรมันจะพังนะครับผม มามามา ผมจะดันในตัวนี้ออกไปเลยนะ มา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  มาดิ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  ดันในตัว พุงอันนี้ออกเลย ไปแล้ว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  เออเฮ้ยไม่ออกไม่ออกทำไมทำไมมันไม่ขยับเลยวะเนี่ยโอ้ มันสู้มือว่ะทุกคน อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสู้มือสู้มือ สู้มือสู้มือเดี๋ยวเดี๋ยวสู้มือจัดสู้มือจัดสู้มือจัด เดี๋ยวเดี๋ยวสู้มือจัดสู้มือจัด เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะสู้มือว่ะสู้มือว่ะ สู้มือว่ะเดี๋ยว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  อุ้ยมันสู้มือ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 สู้มือสู้มือสู้มือ เดินชนแม่งเลยสู้มือดีนักไอ้บ้าเออ
ไม่ได้แดกกูหรอก
สู้มือว่ะทุกคนมันสู้มือว่ะเฮ้ยแบบ ไม่ไปเลยอะไปอย่างยากเลยอะ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ไปดิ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  โอ้โห อันนี้กูดูซานนะเนี่ยฮัลโหล อันนี้ดูซานนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 จะไปจะไปเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เฮ้ยมันสู้มือว่ะทุกคนลองไงดีว่าดันหน้าแม่งเลย สู้มือดีนัก ไปดิ อย่าขึ้นแล้ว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 โอเค โอ้โห โอเคนึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วนึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้ว อ่าแต่ว่ายังไม่ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนโอเค มาแล้วโอเค โอ้ นึกว่าจะไม่ขึ้นซะแล้วดิ โอ้ผมตกใจหมด แม่ โอ้โอเคครับทุกคนเรียบร้อยครับแน่ก็ถือว่าภารกิจ สำเร็จไป อยู่นิดนึงนะผมแต่ว่าเราต้องมาตักคนออกอีกนะเนี่ยคนมันอยู่บนถนนเกินไป เออหนูรถแรงจัดเลยว่ะ รถแรง รถมันอยู่บนถนนเกินเอ้ยคมอยู่บนถนนเกินไปนะครับเราต้องตักโคลนออกนะครับผม มาดูว่าผมจะข้ามคลองแบบ แบบแบบไม่เดินอ้อมได้ไหม มาดูกันนะครับผม ดูกันว่าผมจะข้ามได้ไหม ทุกคนว่าผมข้ามได้ปะ โอ้มันไม่ถึงว่ะทุกคนเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตูดกูลายหมดโอ้โห ตูดกูลายหมดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ชิบหายแล้วไง เดี๋ยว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  ตูดลายหมดตูดลายหมดตูดลายหมด ตูดลายหมดอ่า ทำไมรถไม่เดินวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะค้ำค้ำหลังขึ้นค้ำหลังขึ้น โอ้โหเมื่อกี้ลงแบบตูดลายเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยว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  เดินหน้าขึ้นดิ เดินหน้าขึ้นดิ เออนั่นแหละเออนั่นแหละเอ๊บเอ๊บโอเค ปึ๊บโอเคโอเค นะผมพูดง่ายๆหน่อยพูดง่ายๆหน่อยโอเค คือเราต้องตักโคลนออกนะทุกคนนะตักโคลนออกหน่อยละกัน ขอยัดขอยัดขอยัดมุมมองภายในตักโคลนนะครับตักโคลนออกนะครับ ตอนนี้ก็จบแล้วนะทุกคนนะสำหรับงาน งานภารกิจช่วยนะจบไปแล้วนะครับผม นี่เหลือแค่ตักโคลนลงเพราะว่าโคลนมันหกนะครับผม ตักโคลนลงคลองนะครับผม ตักคลองลงโคลน เออปุ๊บโอเค เอาเทไปเทไปเลยเทไปเลย ปึ๊บดึงเข้ามาดึงเข้ามาอุ้ย มันตักไม่ได้อะทำไมเนี่ย โอ้โห คนเยอะจัดเลยว่ะ อ๋อมันต้องเอาบุ้งกีแบบ เอาบุ้งกีนั่นใช่ไหมบุ้งกีเป็นแบนใช่ไหม อ๋อโอ้นี่ไงตักได้อยู่อันนี้ก็ตักได้ ไม่ต้องแบนก็ได้หรอก โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหนักขนาดนี้วะเนี่ยฮัลโหล หนักอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห หนักเกินหนักเกินไป เกินไปเปล่า แฟ โอ้โห ทำไมรู้สึกว่าตูดมันกระดกกระดกวะเนี่ย ฮะ มันเป็นไรวะเนี่ย แป๊บนี่ดูสารตักออกเลยครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ จะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าหิวข้าวชิบหายเลยกับข้าวให้พี่กิน <laughs> โอเคครับผมนะครับก็ภารกิจช่วยก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมซึ่งรถช่างเหี่ยวก็ออกมาไม่กี่วันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอนาคตมันจะมีอุบัติเหตุอีกหรือเปล่านะทุกคนนะ เดี๋ยวมารอดูกันนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ